สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะโรคนิ้วล็อกนั้นนะคะ ถือว่าเป็นโรคที่เราเรียกชื่อกันง่ายๆตามอาการของโรคนั่นก็คือผู้ที่เป็นจะรู้สึกว่านิ้วนั้นถูกล็อกไว้ ถือว่าเป็นโรคยอดฮิตเลยก็ว่าได้ค่ะในตอนนี้นะคะ เพราะว่ามีหลายๆคนที่เป็นไม่ว่าจะเป็นเหล่าหนุ่มสาวออฟฟิศหรือว่าคนที่ถือของหนักเป็นประจำวันนี้จะพาไปคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของโรคนิ้วล็อกกันค่ะ นิ้วล็อกเนี่ยสาเหตุหลักๆมันเกิดมาจากอะไรคะคุณหมอ
สาเหตุหลักๆของนิ้วล็อกเลยก็คือคือเกิดจากการทำงานการใช้งานของนิ้วมือนั่นเองนะครับเวลาเราใช้งานนิ้วมือในท่าที่เกร็งนิ้วเยอะๆเช่นกำเหยียดบ่อยๆกำเหยียดแรงๆนะครับก็จะเกิดการอักเสบของเส้นเอ็นหรือปลอกเส้นเอ็นขึ้นมาเลยกลายออกมาเป็นโรคนิ้วล็อก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นน้อยๆเนี่ยนะครับก็อาจจะแค่มีอาการตึงๆตามแนวของเส้นเอ็นปวดเล็กๆน้อยๆอันนี้ในระยะเริ่มต้นนะครับต่อมาถ้าเป็นมากขึ้นเนี่ยอาการปวดจะเยอะแล้วเริ่มมีความรู้สึกว่าเวลาเรากำมือเหยียดมือเนี่ยนิ้วมือมันจะสะดุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะเคลื่อนไหวไม่ราบรื่นเหมือนเดิมนะครับเช่นถ้าเรากำแล้วเราเหยียดไม่ออกอย่างนี้คือมันล็อก
อืมค่ะ เราจะมีแนวทางในการรักษายังไงบ้างคะคุณหมอ
นอกจากการลดการใช้งานแล้วก็จะมีการกินยา
ค่ะ
กินยาแก้ปวดที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะครับมันจะช่วยลดการอักเสบลดปวดนะครับจนกระทั่งไปถึงการฉีดยา
อ
เข้าตรงปืลอกหุ้มเส้นเอ็นตรงโคนนิ้วผ่าตัดเราจะใช้ในรายที่เป็นเยอะ
ม ค่ะ
นะเป็นแบบล็อกค้างหรือใช้ในรายที่เราฉีดสเตียรอยด์แล้วสองครั้งรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ผลนะครับเราก็จะแนะนำเป็นวิธีผ่าตัด
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะเริ่มมีอาการเจ็บตรงข้อนิ้วสุดท้ายก่อนปลายนิ้วมือนะคะแสดงว่าคุณผู้ชมควรที่จะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้นิ้วมือให้น้อยลงนะคะและสามารถป้องกันได้โดยการหมั่นยืดเหยียดมือเป็นประจำนะคะอยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดีอย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และสามารถพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook Fanpage สุขภาพแจ๋ววันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ